Fasten your seatbelts. It's going to be a bumpy night.
It's night in the city, and I'm on my way back home. Humming on my favorite ditty, swinging like Natalie Cole. But then out of the blue, who strolls
ก็เดี๋ยวมาลงสกินแคร์ก่อนนะคะ สกินแคร์ตัวแรกที่เราจะใช้นะ เป็นของ Koreana Lab Ample N Peptide Shot นะคะ คืออันนี้เนี่ยมันดังมากใน Twitter ใช่ปะ ก็เลยไปตามตามเขามาแล้วปรากฏว่าเออมันดีจริงๆนะทุกคน แล้วก็เห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลยนะ ตื่นมารู้สึกแบบหน้ามันฟูจริงอะแล้วก็หน้านุ่มนะ ตอนกลางวันเราใช้แค่แบบหยดเดียวเองอะเราก็จะแบบแค่แค่แตะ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 ไปทั่วผิวเองนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีอะไรเงี้ย ถ้าทาเยอะอะมันจะมัน ทีนี้เราไปเอ่องานกลางคืนก็ไม่จำเป็นต้องทากันแดดเนาะ เดี๋ยวจะขอฉีด setting spray ลงไปก่อนนะคะ MAC Prep Prime Fix Plus นะคะ อันนี้มันเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะ ขวดสีม่วงแบบนี้ ก็ฉีดลงไปเหมือนเป็นการแบบเตรียมผิว โอเค เดี๋ยวเราจะมาลง base นะคะ มิ้นใช้ base ของ Becca Backlight Priming Filter นะ อันนี้คือเป็น favorite เมื่อสักพักที่ผ่านมาแล้วก็ลืมไปว่าเออมีตัวนี้อยู่ด้วยนะ อันนี้มันก็จะช่วยใส่ฟิลเตอร์เงาๆให้หน้า ให้ผิวเรามันดูสุขภาพดี ดูแบบผิวมีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาลงรองพื้นกันนะ คือแบบอยากได้รองพื้นที่มันติดทน แต่ก็ไม่ได้อยากได้ความแบบ matte สนิท ก็เลยจะใช้ สอง ตัวนี้นะคะ ผสมเข้าด้วยกัน Estee Lauder ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความติดทนอยู่แล้วใช่ปะ แล้วก็มาผสมกับ Espoir รุ่น B Glow นะ มันก็จะให้ความฉ่ำแล้วก็จะทำให้เนื้อรองพื้นของ Estee อะไรเงี้ยมันเกลี่ยง่ายมากขึ้นนะคะ โอเค มินจะใช้แปรงนะคะ มาเกลี่ย
I can't help but notice you coming down the street, smiling so dearly at everyone.
ถัดมานะคะคือเราเพิ่งไปได้ตัวนี้มาใหม่ มัน เป็นของ
I can't help but
เอ็ก ซ์เป็นแบบ palette ที่รวมสี contour แล้วก็ไฮไลท์มานะ ก็เลยเดี๋ยวเรามาใช้นะคะ จริงๆเราอะไม่ค่อยใช้พวก contour highlight แบบครีมเท่าไหร่นะ ชอบใช้แบบฝุ่นมากกว่า เพราะว่าแบบไม่ไม่ค่อยชอบให้มันแบบเห็นสีเข้มอะไรเงี้ย แต่วันนี้จะลองใช้อันนี้ดู มันก็จะมีสีแบบไฮไลท์แล้วก็สีน้ำตาลให้หลายสีมากๆ จริงๆแล้วต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นการถ่ายรอบที่สองนะ เออ คือรอบแรกอะลองถ่ายไปแล้วรอบนึงนะ แล้วก็มาถ่ายซ่อม เราก็จะใช้สีน้ำตาลเทาอันนี้นะคะ ในการมา contour หน้า ค่อยๆวาดลงไปเลย คือเวลา contour หน้าเราชอบใส่ลงไปตรงนี้ด้วยอะให้มันเห็นแบบเป็นรูปคางยื่นออกมาอย่างเงี้ยเห็นปะ มันก็จะช่วยแบบให้เราดูมีคางมากขึ้นน่ะ เสร็จแล้วนะคะจะใช้คู่หูคู่หูมา blend นะคะ Beauty Blender นั่นเอง เนื้อครีมเขาแบบค่อนข้างเกลี่ยง่ายเลยนะ อย่าลืมตรงนี้เคยแบบวาดไว้แบบว่าตามแนวเนี่ย แล้วก็ลืมกดว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วตรงนี้แบบเป็นเส้นเลย
Your sister says she loves me and wants to share my name.
ถัดมาจะใช้ตัวนี้นะ เป็นของ It's Skin สีเบอร์สอง
She spoke to Reverend Bixby. They've already set the date, so I'm working up the guts to tell her I'll never say I do.
เราจะใช้แป้งอันนี้นะคะ
'Cause I've just got eyes for you.
เป็นของ Wet n Wild Color Icon สี อี เจ็ดสี่สามหนึ่ง อันเนี้ยมันจะเป็นแป้งที่คล้ายๆไฮไลท์ แต่ว่าไม่ฉ่ำเท่าไฮไลท์อะ พอปัดแล้วมันจะช่วยให้หน้าแบบกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ก็เหมาะกับสาวๆที่แบบผิวขาว ผิวขาวเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคถัดมานะคะ ใช้ที่เขียนคิ้วของ L'Oreal นะ
Wake up, honey, I made you breakfast. Fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us. We got lots of fun stuff to do.
เดี๋ยวปัดมัสคา ร่าคิ้วนะ
Let's go to the zoo and feed the monkeys.
คะลงไปตัวนี้เนี่ย เป็นของ Lily by Red นะ
I can lend them your baseball cap. Let's make the day a barrel of fun.
โอเค ถัดมาแต่งตากันนะ คะก่อนอื่นเราจะใช้
Growing up is just a trap.
Eye Primer ลงไปก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Missha Color Freak Eye Primer นะ เราว่ามันดีมากๆเลย เป็น Eye Primer ราคาถูกแล้วก็ดีนะ เราอ่ะชอบดูเว็บ GoPick แล้วก็แบบติดตามว่า เครื่องสำอางอันไหนได้รางวัล พออันไหนได้รางวัลอะไรเงี้ย อยู่ใน top five ก็จะแบบไปตามหามาลอง และอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะได้ที่หนึ่งในหมวด Eye Primer เลยแหละ เราว่ามันช่วยให้สีของ Eye Shadow ติดดีขึ้น แล้วอย่างพวกแบบ glitter อะไรเงี้ย พอทาลงไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบเม็ด glitter มันจะชัด แล้วก็แบบเล่นแสงดีอ่ะ เราจะใช้ palette อันนี้ของ แม็ก เขาจะรวมเป็นโทนสีโทน Nude ทั้งนั้นเลยที่อยู่ในตลับเนี้ย เราจะใช้สีแรกนะคะ ลงลงไปทั่วเปลือกตาของเราได้เลยนะ จากนั้นเราจะใช้แป้งหัวพุ่มๆแบบนี้นะคะ กับสีน้ำตาลเนื้อ matte สีนี้ มันจะเป็นออกแบบน้ำตาลเทาๆอ่ะ อันนี้เราจะลงลงไปบริเวณด้านหลังของเปลือกตาตรงนี้นะ แล้วก็ด้านหน้า ใช้แปรงหัวเล็กลงมาหน่อยนะคะ เราจะขยับมาที่สีนี้น้ำตาล glitter มันจะมีความแบบอมทองทองนิดนึงด้วยอ่ะ เออ ช่วยเพิ่มความหรูหราให้ลุคของเรา ลงไปตรงบริเวณหางตาตรงนี้นะคะ กับหัวตานะ ใช้แป้งอันนี้นะมาเกลี่ยสีขอบๆ
I take pride in never working a day. Can't see the use of it anyway.
ถัดมานะคะ เดี๋ยวมิ้นจะใช้ glitter นะของ Stila นะคะทาลงไปนะ ตรงบริเวณกลางเปลือกตาของเรา ถัดมานะคะ เราจะกรีดอายไลเนอร์นะ อันนี้เป็นของ Clio เป็นสีน้ำตาลนะคะ Dark Choco
Don't it seem like a drag? Oh, uh, Like putting all of your joy in a big brown bag. No, I won't listen to any of that jab. Growing up is just a trap.
เราจะติดขนตาของ Missha ตัวนี้เป็นรุ่น Secret Lash เบอร์ ศูนย์หนึ่ง มันจะออกแนวแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้แน่นอะไรขนาดนั้นน่ะ ถ้าใครที่แบบอาจจะขนตาสั้นหรือบาง แล้วอยากให้มันตาเด้งมากขึ้นก็สามารถใช้ที่เบอร์หนากว่านี้ได้นะ แต่งตาเสร็จแล้วนะคะ ถัดมานะ เดี๋ยวเราจะมาลง blush on นะคะ เราจะใช้เป็นของตัวนี้ T Concept จะเป็นสีแบบชมพูแดงตุ่นๆ คือเราลงเฉพาะแค่บริเวณช่วงนี้นะ ไม่ได้ลงมาถึงช่วงหน้าแก้มเลยนะคะเดี๋ยวจะใช้แป้งอันนี้นี่แหละกับสีน้ำตาลเทาเอามา shading บริเวณจมูกหน่อยนะ คือเราอะชอบ shading เข้าไปตรงบริเวณเบ้าตา เคยบอกไปยังจำไม่ได้อะมันจะไม่ได้เน้นจมูกเป็นแท่งตรงมากเกินไปอะเออเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็มาตรงช่วงปลายจมูกเลยอะตรงช่วงเนี้ย ตรงนี้เราจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่อะเดี๋ยวทาปากนะคะเราจะใช้ลิปสติกอันนี้ อันนี้เป็นของ L'Oreal นะ สีเอ่อสองสี่แปดนะคะ เป็นสีนูดที่สวยมากอะแต่เราว่าคือพวกสีนูดอะไรเงี้ย แต่ละคนน่ะทาออกมาได้สีไม่เหมือนกัน บางคนสีปากอาจจะเป็นอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย ทาออกมาสีมันก็จะแบบไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะ เออ ต้องไปลองดู ขอเติมสีอันนี้ลงไปด้วยนิดนึงนะคะ ข้างในปาก ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการไฮไลท์นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะ ส่วนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย ตัวด้านบนคือมันเป็นเสื้อที่เราซื้อมาจาก Union Mall นะคะ กางเกงก็เหมือนกัน เสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเป็นของ Union Mall Syntax เอส โอ เอส ก็สำหรับตัวนี้เนี่ย detail ของมันก็คือเขาจะเป็นเสื้อคอวีนะทำให้ดูแบบดูโปร่งมากขึ้น เพราะเราเป็นคนที่แบบคอสั้น เวลาใส่เสื้อที่มันแบบว่าปิดขึ้นมาถึงคอ มันจะทำให้เหมือนดูตันนะเออรองเท้าอันนี้เนี่ยเราซื้อมาจากเกาหลีนะคะ ตรง Express Bus Terminal ที่มันจะมีร้านขายเสื้อผ้าเยอะๆนะ ส่วนกระเป๋าจริงๆแล้วเราเพิ่งได้มาใหม่สองใบ ใบแรกนะคะ นี่ใบแรกเป็นใบนี้ ใบนี้เนี่ยเหมาะกับการออกงานหรือว่าไปแบบ night out มากๆเลย นางจะเป็นแบบทรงคลาสนะคะ แล้วก็สามารถถอดสายโซ่เนี้ยออกมาได้ อันนี้นะคะเป็นของแบรนด์ Perota นะ Perota เนี่ยมีขายที่ร้าน เอส โอ เอส นะคะ ด้านนอกเนี่ยเขาจะเป็นแบบหนังงู ส่วนด้านในคือด้านในอ่ะใช้แทนกระเป๋าตังค์ได้เลยทุกคน เพราะว่าเขาจะมีช่องใส่บัตร แล้วก็มีช่องใหญ่ไว้แบบใส่มือถือต่างๆนะคะ ช่องซิปเผื่อแบบเก็บบัตรประชาชนต่างๆ ที่เป็นของสำคัญนะ แล้วเราก็ชอบพกแบบประมาณนี้แหละ เวลาแบบไป ข้างนอกนะ เพราะว่ามันคล่องตัวดี อีกใบหนึ่งเหมาะกับสาวๆที่แบบพกของเยอะขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นของ Perota เหมือนกันนะ เป็นสีแบบเทาอ่อนแบบนี้ คือใบนี้เนี่ยมันเป็นไซส์ที่แบบไม่เล็กไม่ใหญ่อะเออ แล้วก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่ค่อนข้างให้ความรู้สึกแบบหรูหรา formal ขึ้นมา ด้านในเขาจะแบบเป็นผ้ากำมะหยี่อย่างเงี้ย แล้วมันให้ความรู้สึกแบบหรูหราดีอะล้วงเข้าไปก็จะแบบนุ่มมือ ประมาณนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆ พวกเครื่องสำอาง เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะใส่เอาไว้นะคะใน description อีกทีนึง ทั้งแบบราคาสถานที่ซื้อนะ เผื่อแบบใครอ่านไม่ทันฟังไม่ทันก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูกันได้นะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Let's see where this all might lead. I said life is for living. Let's see where this all might lead.